สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ นี่ วันนี้เราพาหม่องดูหม่องหลังบ้านก่อน ยังไม่รู้ว่าจะอัดคลิปอะไรดี พาดูหม่องหลังบ้าน เดี๋ยวเราก็จะพาไป บำรุงมะนาวแป้นดอกพิเศษของเราด้วย แต่ตอนนี้นี่บำรุงตัวนี้ก่อน <laughs> สฟิง นี่ อันนี้คืออะไรรู้ไหม หัวไชเท้าเนี่ย เพาะไว้ซะเยอะแยะแต่แป๊บเป็นลม นู่นส้มส้มเอาเม็ดมาฝังไว้ นี่ที่ขึ้นมานี่คือมะนาวนะ เอาเม็ดมะนาวมาฝังไว้เนี่ย มะนาวแป้นดกพิเศษเนี่ยแหละ ที่เพาะจากเมล็ด โอ้โห ตรงนี้ก็งามนะเนี่ย งามจริงๆ เดี๋ยวแวะดูกัน โอ้ย ต้นลูกหว้า ลูกหว้าที่เราอยาก ฝันอยากจะกิน ฝัน เพราะเราชอบลูกหว้ามากนะ เห็นยอดไหม ยอดเขาน่าจะเด็ดไปกินจิ้มน้ำพริกนะ ไปจิ้มส้มตำกินกับส้มตำลาบน้ำตกซุปหน่อไม้ งามไหม อ่อมแซบ ตำลึงหวาน หรือบุษบาริมทาง เฮ้ นี่ ตำลึงหวาน บุษบา เบญจรงค์ห้าสี แล้วแต่ใครจะเรียก พื้นที่ไหนใครจะเรียก อันนี้เราตัดแต่งไปแล้วนะ มัมบรี่เขาตาเที่ยง แอดนครพนม ช่องเดโชสุขอิน <laughs> อันนี้หม่อนเชียงใหม่ของพี่หนุ่ยที่เราตัดมาทิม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  แล้วเราก็ตัดแต่งกิ่งไปเรียบร้อยหมดแล้ว ตัดบัวไม่ให้เหลือเยื่อใย ตัดใบไม่ให้เหลืออะไรเลย เดี๋ยวรอดูนะ หม่อนนี่เป็นอะไรที่แปลกมากนะ ต้องตัดแต่งใบค่อยกรนๆแบบนี้แหละ เดี๋ยวเขาก็จะติดลูกออกมา เต็มไปหมดเลย คราวที่แล้วถ้าใครจำคลิปเราได้อะ ดกมากเลยอะ อยากให้ปลูกนะอ่อมแซบเนี่ย งามไหม ใบใหญ่ใช่ไหม นี่ ยอดเขาเนี่ย เด็ดยอดเขาไปกินกับ เนี่ย ใส่อะไรนะ เราชอบใส่มาม่านะ อร่อยดี เยอะแยะเลยเห็นไหม อยู่ในหม่องเนี่ย รอกินลูกหว้ากันนะ รอดูนะ ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่า ที่เราปลูกเพราะเราชอบกินลูกหว้ามากเลยอ่ะ <coughs> เห็นช่องเพื่อนๆหลายๆคนก็พาไปกินลูกหว้า อิจฉา เฮ้ยตายแล้วแวะชมนี่ก่อน โอ้โห เป็นไงจ๊ะ มะขาม มะขามงามมาก งามจริงๆ งาม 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 เป็นแต่งามคัก งามคัก งามหลาย งามอีหลี งามโพด ดูสิเนี่ย แล้วนี่คืออะไร เดี๋ยวรอดูนะ ติดดอกแล้วด้วย ติดดอกแล้วด้วย ดอกอะไรเอ่ย เพราะเรายังไม่รู้นะว่าเราฝังเม็ดอะไรไว้เนี่ย เรายังไม่รู้ว่าเขาคืออะไรนะ ต้องรอดู บางคนเห็นใบก็จะรู้แล้วว่าคืออะไร เป็นคนชอบใส่ ถือเม็ดอะไรมาก็ใส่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 สาดแล้วก็ฝังไว้ปล่อยเนี่ยปล่อยให้เขาเลื้อยเนี่ย ขอใส่ มะขามยักษ์ก่อน มะขามยักษ์ในกระถางนะจ๊ะ เห็นไหม ที่เราเคยเห็นคลิปแล้วไหม ที่ออกฟงออกฝักมาให้เรากิน แล้วเราก็เอาไปทำไอ้นี่ละ ทำมะขามเปียก ดูนี่ก่อน สวยงามอู้ ติดดอกกันเยอะแยะไปหมดเลย เห็นไหม เห็นไหม มะเฟืองหวานนะจ๊ะ นี่มะนาวมะนาวมะนาวแป้นดกพิเศษของเรา เขาติดเยอะมากเลยนะ นี่เก็บไปแล้วนะเนี่ย เก็บไป คั้นน้ำมะนาวกินกันนะอาเฮียนะชอบเลยอาเฮีย นู่นนู่นนู่นต้นเนี้ย เฉพาะต้นนี้ต้นเดียวก็เยอะมากแล้วนะ เนี่ยห้อยเห็นไหมมะนาวแป้นดกพิเศษเราตัดกิ่งปักชำไปเยอะแยะมากมายเลยตอนเนี้ย เท่ากับเราก็น่าจะได้ กิ่งมะนาวแป้นดกพิเศษหลายกิ่งแล้ว จริงๆอาการตอนน่ะดีสุดเขาจะโตเร็วมาก แต่ไงเขาได้ต้นเขาได้แม่เขายังไงเขาได้ DNA จากแม่เขาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ถ้าใครจำคลิปได้เราก็ เห็นว่าต้นเล็กนิดเดียวเขาก็ติดลูก เก็บไปตั้งเยอะตั้งแยะดูสิเนี่ย ทยอยออกลูกออกหลานมาให้เรากินได้เรื่อยๆ แป้นดกพิเศษโซนนี้เป็นแป้นดกพิเศษ หม่องมะนาวนะจ๊ะ หม่องมะนาวหม่องมะนาว อุ้ย เยอะแยะตะแปะบลม นี่คือ น้ำหมักที่เราบำรุง น้ำหมักจากเศษอาหาร สองถังเนี่ย จะบอก สองถังเนี่ย เหมาะกับการใช้ บำรุงพืชผักสวนครัว เพราะว่าเขาละลายดีแล้วอู้ตายได้มีหนอนมีหนอนแต่เราชอบหนอนเพราะหนอนมีโปรตีนค่อนข้างสูงทีเดียว เห็นป่ะเขาละลายแล้ว เริ่มละลายแล้วยิ่งนานยิ่งดีนะน้ำหมักจากเศษอาหารเป็นอะไรที่แบบยิ่งนานยิ่งดี กลิ่นเขาก็จะมาหอม เดี๋ยวเพื่อนจะรังเกียจ คือเวลาเราใช้ไอเนี่ยวันที่ฝนตกน้ำเต็มกระมัง เราก็จะใช้แบบนี้ เราเคยทำให้ดูแล้วนะ เราก็จะตักแบบนี้ แล้วก็ใส่แบบนี้ แล้วก็คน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 แล้วเราก็ ตักเขาบำรุงแบบนี้ เนี่ย ใส่ต้นมะนาว <coughs> บำรุงไว้ เนี่ยเราก็จะใส่แบบเนี้ย3 วันครั้ง7 วันครั้ง แต่เดี๋ยวนี้ก็ประมาณเนี่ย7 วันครั้ง ใส่ไป นี่มะนาวที่เป็นกิ่งปักชำแบบควบแน่นนะเริ่มโตแล้วเห็นไหม ในนี้ก็ปลูกกระพงกระเพรามาเสียบไว้ยี่ลงยี่ราเนี่ย โหระพา เสียบไว้ นี่ก็ใส่ไปได้ บำรุงได้หมดอ่ะพวกเนี่ยน้ำหมักจากเศษอาหารเนี่ย2 ถังนี่ถือว่าดีมากแล้วนะเป็นนะ ถังนู้นก็ได้เริ่มเป็นเหมือนกัน ถังใหญ่นี่เพิ่งจะเริ่ม เปิดดูได้นะ เราก็เอามาหมักไว้แต่ยังกะว่าให้นานๆก่อนนี่ไงแฮ่เห็นไหม น้ำหมักจากเศษอาหารของเราถังเบลอเลย รอให้นานๆก่อน เรามีสูตรบำรุง สูตรที่ ทำให้ต้นไม้เราเจริญงอกงามก็ไม่มีอะไรมากถ้าใครมีเศษอาหารก็หมักไว้ ถังนี้ก็เช่นกันที่เราเคยทำคลิป เอาเศษอาหารมา3 กิโลเศษผักอ่ะ3 กิโลน้ำตาลทรายแดง1 กิโลแล้วก็หมักไว้ใส่น้ำให้ท่วมๆคนเปิดคนทุกวันประมาณ1 เดือนก็เอามาใช้ได้ แต่เราไม่ได้ใช้เราหมักต่อเพราะเรามีเยอะแล้ว ใครอ่ะ บำรุง ใส่ไปจ้ะ ฝนตกน้ำท่วม เดี๋ยวเราก็จะตักเขาแบบเนี้ยเนี่ยหนึ่งกระบวยเนี่ยแล้วใส่กระมังประมาณ40 ลิตรได้มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ กระมังนี้น่าจะประมาณ40 ลิตร 30-40 ลิตรนี่แหละ ใครจะลดหลั่นสัดส่วนอะไรก็ใส่เข้าไปเราไม่มีสูตรตายตัว เราไม่มีสูตรตายตัวนะจ๊ะ แล้วเราก็บำรุงเข้าไปแบบเนี้ย ทุกต้นเห็นไหม เห็นไหมอันนี้ได้แล้ว นี่เป็นกิ่งตอนที่เรา ตอนเอง แล้วเราก็ตัดแต่งเขาเพราะว่า กิ่งเขาสูงแล้วก็เอียงมาแบบนี้มันจะทำให้ต้นเขาเอ็นใช่ไหม เราก็เลยตัดแต่งเขาเพื่อให้มันมีการแบบ ให้เขา balance กันอะ ไม่ให้เอียงข้างใดข้างหนึ่ง นี่ดูสิโอ้โห เริ่มติดดอกติดดอก ภูมิใจมากเลยตอนกิ่งเองแฮ วิธีการตอนกิ่งเราก็เอามาจากใน YouTube นี่แหละ นี่น่าจะได้แล้วนะ โซนมะนาว เห็นป่ะ สุกแล้ว โอ้ยลูกใหญ่ดี จริงๆนี่ได้ยัง นี่ก็ ปล่อยไว้ก่อน เนี่ยเพิ่งตัดไป เพราะว่ากิ่งเขาใหญ่ กิ่งเขาใหญ่แล้วเขาก็จะแบบ ทำให้ต้นเอ็นไปทางนี้ อู้ยเป็นไงจ๊ะเธอดูสิเนี่ยเธอสิเนี่ย โซนมะนาว เห็นไหมกิ่งเขาสูงนะปลูกในกระถางเนี่ยที่วางอยู่บนพื้นปูนซีเมนต์เนี่ยเห็นไหม ถ้าเราบำรุงดีๆ พื้นที่เรารองคืออะไรรู้ไหมเนี่ย ที่เห็นเนี่ยเรารองพื้นด้วยมะพร้าวสับ อย่างหนาเลยนะ เรารองด้วยมะพร้าวสับอย่างหนาเลยนะ แล้วเวลาดินยุบก็เติมเขา แล้วก็เติมมะพร้าวสับลงไปด้วย เพื่อให้เขา มีโพรงอากาศ รากเขาก็จะแบบ คือรากเขาจะมาอยู่บนๆน่ะ เขาจะหากินบนๆน่ะ เขาวนมาหากินบนๆเพราะเขาอยู่ในกระถางไง เราก็ต้องใช้มะพร้าวสับนี่แหละเพื่อที่จะให้ มีโพรงอากาศ แล้วก็ ทำให้ดินร่วนซุยด้วย โอ้โหสิเป็นไงจ๊ะเธอ สวยงาม พวงมะนาวถ้าน้องเป็นสาวบ้านอยู่ไกลลิบตา อุ้ย มันสูงวะเนี่ยฮะ โอ้ย มองมะนาวเขามองมะนาว นี่ มองมะนาวนี่เป็นไรจ๊ะอ่ะ ไม่เป็นไรเด็ดออกก่อน ลูกใหญ่ลูกโตแล้วลูกโตแล้วลูกโตแล้ว ป่ะ นี่คือแป้นดกพิเศษ เขาก็ดกสมชื่อเขาจริงๆนะแป้นดกพิเศษอะ เนี่ย อันนี้กิ่งโอ้โหมีหนอนมาแทะแล้วเห็นไหม ปลูกแบบปลอดสารก็จะเป็นอย่างนี้เลยจ้ะ อันนี้เป็นกิ่งที่ปักชำแบบควบแน่นนะ เขาจะกิ่งเล็กใช่ป่ะปักชำแบบควบแน่นในแก้วอ่ะแล้วเอาถุงครอบอ่ะ ก็จะกิ่งเล็กหน่อยแต่ก็เริ่มโตแล้ว ตอนแรกกิ่งนิดเดียวเอง ยังไงเขาได้ DNA แม่เขายังไงก็ดก สวยงาม เนี่ยบำรุงดอกบำรุงใส่ฮอร์โมนสดฮอร์โมนไข่ไปบ้าง แต่ส่วนมากก็หนักไปทาง น้ำหมักจากเศษอาหารเพราะมันอยู่ใกล้ไง อันนี้พลูแม่ พลูของแม่ค่ะ นี่อะไรลองดู เอาอะไรมาฝังไว้บ้าง มะนาว โซนเนี้ยหม่องมะนาว ดูแลเขาดีๆนี่น่าจะประมาณ 6-7 ปีได้แล้วมั้ง บางคนเขาเห็นลำต้นเขาก็ดูรู้แล้วว่ากี่ปีใช่ไหม เนี่ยเห็นลำต้นขนาดนี้เขาก็ดูออกแล้วว่ามะนาวกี่ปี สุดยอดมาก ชอบชอบ ตอนที่เขาใหม่ออกลูกใหม่ๆช่วงแรกๆเลยนะโหดกกิ่งแทบหักเลยนะ ตอนที่ได้เข้ามาใหม่ๆดกกิ่งแทบหักจริงๆ เป็นอะไรที่ดกสมชื่อเขาอะ แล้วเราก็จับเขาตอนขยายพันธุ์เอง เดี๋ยวก่อนนะรอให้เราได้เงินจาก YouTube เยอะๆก่อนนะฟังนะเราก็จะแจกกิ่งแล้ว <laughs> เดี๋ยวรอให้เรามีเงินเยอะๆก่อนนะแต่คงอีกนาน <laughs> โอ้ ช่วงโควิดนี่ยอดตกไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ได้ค่าน้ำค่าไฟเลยเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวรอให้อีกสักกี่ปีดีเดี๋ยวเราก็จะแจกนะกิ่งมะนาว เราชอบมากเลยอะ ด้วยความที่เห็นนะ ซูมให้ดูแบบสว่างๆ สุดยอด หม่องมะนาวตัวอะไรอ่ะ ฮะ มอคค่าไปไหนอะฟิง <laughs> องครักษ์พิทักษ์แม่ เห็นไหม มะนาวที่ปลูกในวงบ่อซีเมนต์ก็สามารถให้ผลผลิต เราได้ถ้ามีการดูแลดีๆ คือถ้าใครจะถามว่าดินส่วนผสมอะไรบ้างนะเราตอบไม่ได้อะ เราก็ใช้ดินปกติธรรมดาของเราก่อนหน้าที่เราจะมาทำ ช่อง YouTube เนี่ย เราก็ใส่ดินธรรมดาปกติ แล้วเราก็ ใช้น้ำหมัก รดราดเขาบำรุงเขาจนถึงทุกวันนี้แหละ แล้วพอเห็นเขาโทรมๆเราก็จะตัดแต่งกิ่งทำสาวเขา ไม่มีอะไรยากเลยสำหรับการปลูกของเราก็จะแบบ ง่ายๆแล้วก็ไม่มีสูตรตายตัวด้วยนะ ที่สำคัญนะเราไม่มีสูตรตายตัวนะถ้าใครจะมาถามนู่นสัดส่วนไอ้นี่นี่นั่นเราบอกตรงเราตอบไม่ได้อะ เราปลูกกินเองตามสไตล์ของเราไง คือจะสัดส่วนเป๊ะๆไม่มีนะไม่มีสูตรตายตัว ถ้าเราเห็นเขาโทรมๆเราก็ตัดแต่งกิ่งเขา เหมือนเนี่ยตอนแรกเขาก็โทรมไปแล้วนะมะขามยักษ์ในกระถางเนี่ยตอนที่ออกฝักให้เรากินเต้ไปหมดเลย ปลูกมะขามยักษ์ในกระถางก็ได้กินฝักเช่นกัน มีคนมาแซวบอกให้ปลูกทุเรียนในกระถางให้หน่อย <laughs> โอ้ยปลูกได้ก็ดีด้วย <laughs> เชฟฟิงปลูกทุเรียนในกระถาง <laughs> ปลูกได้ก็ดีเอาลองดิใครอยากลองก็ลองนะ อยากลอง นี่จะเอาไงดีเนี่ย จะไปขยายไปใส่ไว้ตรงไหนดีจ๊ะเพาะไว้เต็มไปหมดแล้วเนี่ย <laughs> เพาะจริงเพาะจังไม่มีที่จะปลูก อยากให้เพื่อนๆ เน้นอีกแล้วย้ำอีกแล้วทำช่อง YouTube นู่นยังไม่ได้กวาดเลยเนี่ยเห็นป่ะ ยังไม่ได้กวาดในโซนนู้นนะ ทำช่อง YouTube ตั้งใจทำกันให้ดีๆ สักวัน เราก็จะมี เงินเดือนใช้ เดี๋ยวเราจะบอกว่าวิธีการทำของเราอยากถ่ายช่อง YouTube ก็ ให้ถ่ายคลิปแบบนี้ <coughs> แบบนี้นะ เห็นปะ คือให้ถ่ายแนวนอน เห็นไหม เวลาถ่ายคลิปให้ถ่ายแนวนอน มันจะได้ภาพมุมกว้าง เวลาคนดูในโน้ตบุ๊กใน iPad มันจะได้ภาพมุมกว้างแบบนี้ ถ้าถ่ายแนวตั้งเนี้ย ถ้าไปดูใน โน้ตบุ๊ก PC หรือ iPad มันจะเป็นมุมแคบอะ ขนาดกดขยายขยายแล้วมันก็ยังแคบอยู่นะ เนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาถ่ายคลิปให้ถ่ายแบบนี้ ถ่ายแนวนอนแบบนี้ แล้วพยายาม อย่ามีตัวหนังสือมาบังอะไรเยอะแยะหน้าจอบางทีเราต้องการที่จะดู ยิ่งช่องปลูกผักเนี่ยอย่าพยายามมีตัวหนังสือ สำหรับเรานะเราดูแล้วมันไม่สบายตานะ เวลามีตัวหนังสือมาบังเต็มไปหมดเลยอะ คือเนี่ยให้เห็นแบบชัดๆแบบเนี้ย อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเรานะเวลาเราจะดูช่องปลูกผักเราต้องการดู รายละเอียด ของพืชผักสวนครัวในคลิป เนี่ยเราชอบดูแบบเนี้ยที่ไม่มีตัวหนังสือแม้แต่ว่าแอปของ KineMaster ที่มาบังอยู่บนจอเราก็ ไม่ชอบไม่สบายตา ให้ถ่ายแบบนี้เลยถ่ายให้มันเต็มจอแบบเนี้ย คลิปออกมาจะดูดีมากเลยสำหรับเรานะ ก็แล้วแต่ใครนะจะชอบ ดู จะชอบอ่านตัวหนังสือก็แล้วแต่แต่สำหรับเราเราไม่ชอบ เราไม่ค่อยชอบเพราะว่ามันไม่สบายตา ทำนะขยันทำปรับปรุงแก้ไขมีอะไรที่มัน ดูไม่ดีก็ ค่อยๆทำไป แก้ไขปรับปรุงไปเรื่อยๆ พยายาม ทำคลิปให้ออกมาให้มันดีๆ ที่เราพูดเพราะว่าเมื่อก่อนตอนเราทำใหม่ๆคลิปใหม่ๆเนี่ยเป็นอะไรที่แย่มาก <laughs> ถ่ายเสร็จลงเลยถ่ายเสร็จลงเลยไม่ได้ไปตั้งค่าว่าแบบ ไม่แสดงรายการอะไรเงี้ยเพื่อที่ไปแก้ไขนู่นนี่นั่นไปแก้ไขภาพขนาดย่ออะไรเงี้ยทำไม่เป็น ถ่ายเสร็จแล้วก็ลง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 ไปเลย เอียงมั่งสั่นมั่งภาพโอ้โหดูไม่ได้เลยเสียงเสริงไม่มีมั่งอะไรเงี้ย เราก็เอาประสบการณ์ของเรานี่แหละมาบอกมากล่าวให้เพื่อนๆที่คิดจะทำช่อง YouTube เนี่ย ให้ ทำให้มันดีออกมาเลย ไหนๆตั้งใจที่จะทำคลิปแล้ว ก็ศึกษาควบคู่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะดีเอง ใช่ไหมฟิง เอ๊ะแม่บ่นอะไรวะ บ่นยาวมากเลยแม่ในคลิปเนี้ย <laughs> สอดแทรกเป็นเรื่อยเปื่อยนะจ๊ะ หยาดน้ำจากตานางฟ้าที่ตรม อารมณ์ หลั่งความขื่นขมที่ถมอยู่ใน ใจตน หยาดย้อยจากปลางสวรรค์เบื้องบนสู่กลางแก้มดินในฐานถิ่นคน นั่นคือหยาดฝน ช้ำใจ พอเลิกจบ <laughs> แค่นี้นะ